สวัสดีจ้า มื้อนี้ มาพาแปรง เพลี้ยออกจากอันหมากเขียบเด้อพี่น้อง หมากเขียบอัน ปีนี้ของอ้อมช้อยเป็นหยังเพลี้ยหลายหลายจ้ะ หมากเขียบดกเด้ปีนี้ มีหมากเขียบอันสองสามต้นปลูกอยู่อันสวนหลังบ้าน หมากเขียบดกแต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่จ้ะ แล้วก็เพลี้ยหลาย สิแม่นเพิ่นมีความชื้นหลายจะได้บ่พี่น้อง เพราะถ้าสิเอาไปไว้เลยมันก็บ่เป็นตากินเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เพลี้ยแม่จ้ะ มันขิวแท้เด้ เทิงอันเปื้อนติดมือเฮาได้ยามเพิ่นแตกออก แต่อันสมัยอ้อมช้อยน้อยๆ อยู่ประถม มัธยมต้น แต่ช่วงประถมน่ะสิหลาย ก็สิเฮ็ดจั่งซี้ แต่กี้เฒ่าแม่ลาวอั่นไปหาหมากเขียบ หาผักหาหมี่นำบ้าน ไปขายอั่นตลาดนัดอยู่อำเภอบ้านไผ่ ลาวก็พาเอาอั่นไปซื้อหมากเขียบเพิ่นมาแล้ว ลาวก็พาเอาแปรงมาถูออกจั่งซี้ล่ะจ้ะ ลาวว่าให้มันเป็นตากิน ให้มันงาม สะอาดสะอ้าน คนก็จั่งสิอยากซื้อเฮาว่าซั่น หัวข่าคือกันเด้อจ้ะ ไปหาขุดหัวข่าหัวตะไคร้ ก็มาล้างทำความสะอาด ส่วนมากก็สิเน้นแบบไปหาของบ่ได้ซื้อเนาะ แต่ของบ่ได้ลงซื้อบ่ได้ลงทุนหลาย อิหยังจั่งสิบ่ได้ซื้อว่าติพี่น้อง เก็บอันผักบุ้ง ผักบุ้งแดง ผักบุ้งแดงที่เพิ่นกินกับตำบักหุ่งจ้ะ ได้บ่แม่นน้อยๆเด้ ปาดเอาแต่ยอดงามๆอ่อนๆ ได้ทีละสองสามถุงปุ๋ยพู้นล่ะ บัดนี้ก็กลับมาฮอดบ้านก็มาลิใบข่า ไอ้ใบต้นๆ ข่าใบมันออก เหลือตั้งแต่ปลายสวยๆ แล้วก็มัดเป็นกำ สองสามถุงปุ๋ยน่ะ ได้บ่กี่กำดอก เพราะว่าแต่กี้บ่ได้ขาย 5 บาท 10 บาท คือเดี๋ยวนี้เด้ แล้วบางเทื่อเฮาไปนั่งขาย แล้วบัดนี้ก็สิมีพ่อค้าคนกลางมาซื้อเฮาอีกต่อหนึ่ง ถ้าเฮาอยากหมดไว เฮาก็ให้เพิ่นเหมาไปเลย ถ้าเฮาบ่อยากหมดไวก็นั่งขายเนาะจ้ะ ตอนแรกอะไปใหม่ๆก็นั่งขายอยู่ เคยไปอยู่จ้ะ เคยไปนำแม่อยู่ บัดนี้พอแต่สวยๆมาแล้วเฮาอยากกลับบ้านจั่งซี้เนาะ เฮาก็ยกให้พ่อค้าคนกลางไปเลย สมัยแต่กี้น่าจะเป็นแบบ 6 กำ 10 บาทมั้ง ถ้าจำบ่ผิดนะ ผักบุ้งแดงอะจ้ะ แล้วก็ผักบ่รู้ว่าบ้านหมู่เจ้าเอิ้นว่าจั่งใด แต่บ้านอ้อมช้อยเอิ้นผักลิ้นปี่ ผักลิ้นปี่นี่ก็กินกับซุปหน่อไม้นี่แซ่บขนาดเลย แม่ก็สิพาไปหาอยู่นำป่าอ้อย ป่ามัน ไปหลกเอาใส่ถุงปุ๋ย แล้วก็มาล้างทำความสะอาด แล้วก็มามัด ซุมัดสมัยแต่กี้จะเป็นกำละ 2 บาทเนาะจ้ะ กำละ 2 บาท ก็เป็น 6 กำ 10 บาทจั่งซี้แหม ถ้าเฮาขายส่ง นั่งรถเมล์ไป นั่งรถเมล์ ช่วงจะมีสายหนึ่ง สาย มันจะออกจากบ้านอ้อมช้อยตี 5 มันจะมาแต่โกสุม อำเภอโกสุมไปอำเภอบ้านไผ่ หมากเขียบดก ปีนี้ก็เลยหน่วยบ่ค่อยใหญ่จ้ะ เอ้า ไฟพลังงานแสงอาทิตย์ติด แจ้งจ่างป่างเลยบัดนี้ ห่าลางเทื่อก็ ห่าลางมื้อก็บ่ติด ห่าลางมื้อก็ติด แจ้งเทื่อเดียวบาดเดียว อย่าฟ้าวดับเด้อไฟเอ้ย นั่นดับซ้ำ เรียบร้อยจ้า เขียบตะกร้าหนึ่งพอดี